ผมจะพาคุณผู้ชมไป เปิดตัวนะครับ รถ อ่ารถมอเตอร์ไซค์เล็กนะครับแล้วก็ผมจะเอายัดตู้คอนเทนเนอร์ไปส่งให้แก่ลูกค้าทางเรือแล้วกันนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยครับผม เดี๋ยววันนี้พายัดตู้คอนเทนเนอร์คุณผู้ชมมาเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูมอเตอร์ไซค์กันก่อนเลยนี่ครับอันแรกเลย ไปหาง่ายชิบหายเลยโอ้โหอยากชอบเลยนะแบบนี้เฮ้ยมีไฟฉายด้วยเหรอโอ้โหสุดยอดเลยคุณผู้ชมมีอะไรด้วยหมวกน็อกเอส อะไรวะเนี่ยอันนี้คืออะไรอ่ะโอ้โห หม้ออะไรวะคืออะไรวะเย้เปลี่ยนสีได้ด้วยอือหือนาฬิกาสีแดงซะด้วยสีนี้น่าจะสวยว่ะ โอ้ได้อยู่นะได้อยู่นะวันนี้สีด้านสีเงา ได้อยู่นะคุณผู้ชมได้อยู่นะดูเครื่องเขาข้างล่างดิ โอ้โห แม็กแดงๆหน่อยดิอ่าดูเครื่องเขาดิ โอ้โหเอามาสักเอามาสักสี่ห้าคันไป เพราะว่าเดี๋ยวจะจับยัดตู้คอนเทนเนอร์ไปเอ่อส่งนะครับคุณผู้ชมครับ นะผมส่งขายของเถื่อนครับผม โอ้โหเยสไอ้กระตุกจังวะมอไซค์บ้าอะไรวะเนี่ยโอ้โห อุ้ยมอไซค์กระตุกคุณผู้ชมมอไซค์กระตุก โอ้โห มอดปลอมนะไม่ใช่มอดแท้นะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหนี่คือมอเตอร์ไซค์นะเปิดตู้ โอ้โหพระเจ้าเอ้ย อืมเออพี่ก็สรรหาทำเนาะดูเครื่องว่ะคุณผู้ชมเครื่องอะไรอ่ะเป็นเครื่องมอไซค์จริงๆเลยเหรอ เครื่องอะไรครับเนี่ย เหมือนเป็นเครื่องแบบเหมือนไม่ใช่โอ้โหเป็นเป็นเครื่องตัดหญ้าอะไรเนี่ย นี่ไงก็คือเครื่องสูบน้ำนั่นเนี่ย ดูจากทรงแล้วเนี่ยโอ้โหพระเจ้าเออฟังเสียงสตาร์ทเครื่องครับสามสองหนึ่ง option มีอะไรบ้างวะ ไม่มีอะไรเลย ว้าวว้าวว้าวเงา เดี๋ยวพัวเรียบร้อย ยังไม่ไปถึงไหนเลย โอ้โหนี่มันมอไซค์พาซวยนี่หว่า พระเจ้าเอ้ยยังไม่ไปถึงไหนเลย เดี๋ยวพี่ขึ้นมาก่อนดิพี่ เอาโอ้โหติดซะงั้นเลย โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้โหตายแล้วติดซะงั้นเลย มอไซค์นี่มอไซค์เฮงซวยนะเนี่ยดูจากทรงแล้วเนี่ย เพิ่งออกจากร้านมาเมื่อกี้เนี่ยใส่เลยอะไรวะเนี่ยเอ้าทำไม reset ไม่ได้วะ ทำไม reset ไม่ได้อ่ะคุณผู้ชม เอ่อเพิ่งออกจากร้านมาเมื่อกี้ดิล่วงเลยครับคุณผู้ชมครับ เอาไม่ไม่ไม่เอา เอายกล้อได้ปะ ยกล้อได้เหมือน จี ที เอ ปะ แหมยกไม่ได้นะครับเอาโอ้แรงจังวะเฮ้ยแรงจังวะ โอ้โหพัวเอาจนตูดเขายัง เหงา หักเลี้ยวครับโอ้โหมอไซค์แม่งกระตุกยิบหายเลย ยูฮูยูฮูยู ยูฮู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  มีมอดเปื้อนโคลนปะไหนดูดิ ไม่ใช่มอดเปื้อนโคลนระบบระบบ เฮ้ยมีด้วยว่ะคุณผู้ชม รถไฟมาพอดีเลยรถไฟไปแล้ว โอ้รถไฟนะ รถไฟเพิ่งไปนะครับคือรถมันอาจจะกระตุกนิดนึงนะถ้าเราหันไปทางที่เราจอดมอเตอร์ไซค์อยู่นะครับ มันจะกระตุกนะครับคุณผู้ชมครับ เห็นไหมมันจะนุ่งน่วงกระตุกกระตุกนะครับผม โอเคมึงอยู่นี่แล้วกันนะลูกพี่นะ โอ้โอเคครับคุณผู้ชมครับวันนี้ไปโดนในเราจะจับยัดตู้คอนเทนเนอร์ละกันนะครับคุณผู้ชมครับ ผมจะจัดจับเข้ายัดไปในตู้คอนเทนเนอร์แล้วกันเอ้ยคอนเทนเนอร์แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงแล้วกันนะครับผมวันเดย์วันเดย์เราจะใส่เป็นตู้คอนเทนเนอร์เล็กนะครับคุณผู้ชมครับนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะ สามารถที่จะ อันนี้ได้หรือเปล่านะครับคุณผู้ชมครับนะครับว่ากันไปนะครับผม เอาตู้คอนเทนเนอร์แบบนี้ดิ เอาวันนี้เราจะส่งเป็น ดี เอส แอล แล้วกันนะครับ ดี เอส แอล ดี เอส แอล นี่ไง ดี เอส แอล ขนส่งที่มีคุณภาพนะครับคุณผู้ชมครับนะ ปกติเขา ดี เอส แอล เขาสีอะไรอ่ะสีแดงเหรอสี อืมสีนี้ไหมอ่า สีนี้ละกัน เห็นเบบูเลยนะครับผมอ่าอันนี้ตัวหนังสือสามารถเปลี่ยนได้นะครับอ่า โอเคนะครับผมเราก็ได้เป็นตู้คอนเทนเนอร์เอ้ยคอนเทนเนอร์มาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับจากนั้นครับเราก็สามเราจะเปิดยังไงวะคุณผู้ชมมันสามารถเปิดได้ปะอ๋อกดตัว อาร์ นี่ไงเปิดได้เอ้ยไม่ใช่ กดตัว อาร์ มันล็อกนี่หว่าคือ คือผมจะเปิดอ่ะมันสามารถเปิดได้ปะ ไม่ใช่ไม่ใช่อ่า ไม่ได้ปะ คือกดตัว อาร์ ได้อย่างเดียวคือคือผมต้องเอาขึ้นรถใช่ปะมันถึงจะเปิดได้ใช่ปะ โหแล้วรถผมอยู่ไหนวะเบนซ์ผมอยู่ไหนวะ อ่าเบนซ์เมอร์เซเดสเบนซ์นะครับ เอานี้มาด้วยเอาเอาตัวลากมานะ อ่ามันเหลือไอ้ตู้คอนเทนเนอร์นะครับอยู่ตู้หนึ่งอยู่ตรงนู้น โอ้แม่งหน่วงจังวะ เฮ้ยเดี๋ยวผมขายไอ้มอไซค์ก่อนโอ้มอไซค์หน่วงจริงครับคุณผู้ชม โอ้โหมอไซค์กระตุกจริงมอไซค์ทำให้เกมหน่วงเลยอ่ะ อ่ะ ฮะไม่หายเหรอ หน่วงกับอะไรอ่ะเฮ้ย เอ้ยหรือว่าไอ้หน่วงกับรถเบนซ์คันนั้นวะเนี่ยรถเบนซ์คันเนี้ย เฮ้ยไม่ใช่อีกเหรอ หน่วงกับอะไรอ่ะฮะคันนี้เหรอ อ๋อหรือว่ารถมันเยอะเกินไปวะอ่ะมาทางนี้ลื่นอ่ะมาทางนี้แม่งโคตรหน่วงเลยเด้อ เจ้าเออ มา โคตรหน่วงเลยอ่ะดูดิคุณผู้ชม ผมก็แน่ไม่แน่ใจว่าหน่วงกับอะไรนะครับ อันนี้เป็นเบนซ์นะครับคุณผู้ชม หัวลากเบนซ์นะครับสุดหรูเลยแล้วกันนะครับ เอาละ ไม่ไม่ใช่หน่วงเพราะมอเตอร์ไซค์หรอ หน่วงเพราะอะไรวะไอ้ผมว่านี่แหละไอ้พวกนี้แหละเนี่ยเนี่ยพวกหน่วงหน่วงน่าจะพวกนี้แหละ เนี่ยใช่ปะเฮ้ยไม่น่าใช่นะฟาร์มยี่สิบสองไม่น่าหน่วงขนาดนี้นะ โอ้พระเจ้าเอ้ย โอ้นี่ขาดครึ่งเลยอะคุณผู้ชมโดนรถไฟชนนะขาดไปเลยหมดเลยเนี่ย พระเจ้าเอ้ย อ๋อมันเหลืออีกคันนึงมันเหลืออีกคันนึง อ๋อหน่วงกับอะไรวะ โอ้โหโอ้โหลื่นลื่นอยู่โอ้แสดงว่าเป็นรถไอ้นั่นเลยไอ้นั่นบั๊กแน่นอนเลย รถไอ้ล้อเมื่อกี้อ่ะ หน่วงจัดเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ นะครับผม ผมก็ยังหน่วงอยู่ดีอ่ะ อันนี้เป็นมอดแท้นะครับ คือผมต้องออกรถโฟล์คลิฟต์ใหม่อ่ะคุณผู้ชม นะถ้าเราจะขนส่งครับ อ่ามอไซค์นะเออรถโฟล์คลิฟต์ผมอยู่ไหนวะ เดี๋ยวผมหาที่แบบไม่หน่วงอันนี้ก่อน แม่งหน่วงชิบหายเลยรถโฟล์คลิฟต์ผมอยู่โหมดไหนวะผมก็ลืม อ่าโฟล์คลิฟต์โฟล์คลิฟต์ โอ้หายากจังเว้ยโฟล์คลิฟต์เนี่ยมันหายากจริงๆอ่าเดี๋ยวขนส่งมอไซค์เอาขนส่งมอไซค์ อ๋อส่งมอไซค์เอาส่งมอไซค์ มอไซค์แล้วครับมอไซค์เลยอ่าฮะอ่ามอไซค์เอ๊ะเอ๊ะมอไซค์อยู่ไหนวะเออเอ้ยไม่ใช่ โฟล์คลิฟต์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 มายกหน่อยลูกเพ่อ่าโฟล์คลิฟต์แบบยกตู้คอนเทนเนอร์คุณผู้ชมเคยเห็นปะ อ่านั่นแหละที่ตามสถานีรถไฟอ่ะเออผมเคยไปถ่ายให้ดูอยู่นะครับ เออ เอ้ยอ๋อนี่ไง อ่ามันสามารถ อุ้ยสามารถเลือกได้ว่ะ วันนี้เราจะเอาเป็นตู้คอนเทนเนอร์สั้นแล้วกันนะครับเราเพราะฉะนั้นเราจะเอาตัวนี้แล้วกันนะครับ แต่ว่าเอาตรงตัวมันสามารถขยายได้แหละนะครับผม อ่ามันสามารถขยายได้นะครับ ปึ๊บอ่า วอลโว่นะครับไหนเอาเป็นวอลโว่ดีกว่า อันนี้อันนี้เอามา สีอะไรดีสีนี้แล้วกันสีอะไรก็ได้แหละผมได้หมดอยู่แล้วนะครับผม อันนี้ขอเป็นสีดำแล้วกันนะครับ โอเคกระบอกสีเหลืองแล้วกันนะครับผม อ่าโอ้แม่งแต่งสีได้เยอะจัดเลยว่ะ อันนี้อันนี้เป็นสีเหลืองนี่แผ่นสะท้อนแสงอ่ะสีส้มก็ได้ โอ้โหตัวหนังสือ ตัวตัวหนังสือต้องเป็นตามจริงวอลโว่มันจะต้องเป็นสีอะไรสีขาวใช่ปะ อ่าวอลโว่ต้องเป็นสีขาว ห้องเก๋งห้องเก๋งห้องเก๋งสี ห้องเก๋งสีน้ำเงินอ่ะ <laughs> สีแตกต่างกันชิบหายเลย มานี่ดิคุณผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าแม่งหน่วงชิบหาย เฮ้ยเหมือนมันเขาเหมือนเขาอัปเดตเหรอวะเนี่ย ผมจะยกตู้คอนเทนเนอร์ได้ปะเนี่ยทุกคน ผมจะยกได้ปะเนี่ย โอ้นี่นี่การขนส่งมอไซค์ผมนะ ผมจะขนส่งเออขนส่งมอไซค์แค่คันเดียวนะครับ ผมจะขนส่งมอไซค์แค่คันเดียวนะครับคุณผู้ชม ผมทำถึงขนาดนี้เลยนะครับ อ่า มันจะล็อกได้หรือเปล่าวะ โอ้เขาปั้นโมเดลแบบเหมือนจัดเลยอ่ะ อันนี้ไงล็อกได้แล้ว ปึ๊บ แบบนี้เลยครับรถเอ่อ รถไอ้นี้ก็แบบนี้เลยคุณผู้ชม เอาแล้วมอไซค์ผมจะเอาขึ้นยังไงอ่ะเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาไปผมเปิดฝาแล้วเดี๋ยวผมจะเอาลงมานะครับ โอ้ให้เขาเดินโอ้แม่งกระตุกจัดเลยว่ะคุณผู้ชม ผมว่าเราต้องขายรถว่ะ เฮ้ยอันนี้ไม่ได้ว่ะเอ้ยหางนี้ไม่ได้หางนี้ไม่ได้ ต้องซื้อหางใหม่หางนี้ไม่ได้ หางนี้ไม่ได้คุณผู้ชมหางนี้ไม่ได้ต้องเป็นหางสั้น มันต้องเป็นหางแบบว่าหางแบบหางแบบนี้หรือเปล่า อ๋อ น่าจะหางแบบนี้นะครับเออมันต้องเป็นหางสั้น นี่นี่นี่ต้องเป็นหางต้องเป็นหางแบบนี้เออ ต้องเป็นหางสั้นนะครับอ่าเอาเอาเอาสีสีแดงก็ได้อ่ะ เฟรมเป็นสีแดงนะครับ โอ้มันกระตุกโอ้โหมันกระตุกจนผมไม่อยากเล่นแล้วอ่ะโอ้โหกระตุกจัดเลย ไม่เป็นไรเพื่อนคุณผู้ชมนะครับผมพยายามหันไปทางที่มันลื่นแล้วกันนะครับ ทางไหนก็ไม่ลื่นเลยว่ะ มันหน่วงครับต้องขายรถทิ้งนะครับดูจากทรงแล้ว ขายเลยไหมคุณผู้ชม ขายทิ้งเลยไหม อ่ะผมยอมขายทิ้งให้เลยก็ได้โอเคตัดโอ้โหดูดิ ลื่นขึ้นเยอะเลยอ่ะ มันบั๊กนะครับมันมีอันอันไหนอันนึงแหละบั๊กนะครับมันก็เลยหน่วงนะครับ ผมขนส่งมอไซค์แค่คันเดียวแล้วกันนะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเอามอไซค์ไปดิ ขนส่งมอไซค์แค่คันเดียวนะครับมาต้องทำขนาดนี้ <laughs> ผมจะขนส่งแค่คันเดียวพอนะครับคุณผู้ชมครับเออสีนี้สวยเนาะ ขนส่งแค่คันเดียวพอนะครับเราจะไปขนส่งเยอะ อ่าไหนล่ะมอไซค์อ่ะ <laughs> ขนส่งแค่มอไซค์คันเดียวผมทำขนาดนี้เลยคุณผู้ชม เอาละนี่เลย โอ้ ฮ่า มอไซค์มอไซค์โอ้โห ขนส่งแค่มอไซค์คันเดียวนะ คุณผู้ชมบางคนอาจจะมองไม่เห็นมอไซค์ด้วยซ้ำเนี่ยตอนเนี้ย เดี๋ยวกันนะผมปรับสภาพอากาศใหม่ก่อนเพราะว่า เมฆมันเอ่อน้อยซะเหลือเกินนะครับ อ่าขนส่งมอไซค์ครับขนส่งมอไซค์ ส่งมอไซค์ขึ้นตู้คอนเทนเนอร์แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับเปิดตัวมอไซค์แล้วกันนะเปิดตัว นั่นแหละ ขนส่งมอไซค์นะครับนี่ครับโห <laughs> มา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 อ่าเดี๋ยวผมจะเอาวางลงเลยแล้วกันนะครับ ปึ๊บมาผมก็ไม่เคยขับโฟล์คลิฟต์เนาะ โอ้มันขับโอ้ต้องอาศัยประสบการณ์เยอะจัดเลยนั่นน่ะ คนที่เขาขับได้คือแบบเขาเก่งมากเลยเนาะ เอาเฮ้ย มา คนที่เขาขับได้คือเขาเก่งจัดจัดเลยเนาะ อ่าเรียบร้อยครับผม อ่าเดี๋ยวผมเปิดไอ้นี้นะครับ พอเปิดเสร็จปุ๊บผมก็จะไปยกยกลงมานะครับ เปิดเสร็จปุ๊บผมผมก็จะไปยกลงมาแล้วเอามอไซค์ขึ้นนะครับ ไม่รู้ยกได้หรือเปล่าเนี่ยเอาเฮ้ยยกไม่ได้เหรออ๋อมันต้องถอดก่อนมันต้องถอดก่อน ต้องถอดก่อนเหรอ ถอดไงวะ อ๋อนี่ไงถอดแล้ว อ่าพอผมถอดแล้วผมก็จะเอารถ เอาวางลงนะครับคุณผู้ชม อ่าวางลง ไม่ต้องถอดนะไม่ต้องถอดแล้วก็ผมก็จะเอามอไซค์ขึ้นแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะไปขนส่งนะครับ อ่า <laughs> เอาไปขนส่งเอาไปส่งเอาไปส่งคุณผู้ชม เอาละไปครับผมเดี๋ยว นี่ ขึ้นไปดิพี่ เออ นี่ขึ้นไปแล้วโอเค โอ้ว้าว <laughs> เรียบร้อยครับเรียบร้อยเดี๋ยวล็อกไว้ก่อนเอาสัก เอาสักเอากี่คันดีอะเอาบินไปอีกสักคันไหม อ่าไม่ไม่ไม่วิดีโอนี้เราเปิดตัวมอไซค์คุณผู้ชมวิดีโอนี้เราเปิดตัวมอไซค์ เราต้องเฉิดฉายสักหน่อยหนึ่งนะครับมา เอา มาเอาหลายๆสีเลยมา อ่าเอาหลายๆสีไปเลย นี่เลยหลายๆสีไปเลยมันต้องกระโดดแน่ <coughs> ไหนล่ะมานี่มานี่โอ้โห มามาเดี๋ยวเราจะเอารถไปเอามอไซค์ไปขนส่งเอามอไซค์ไปส่งแล้วกันนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปข้างหน้าดีกว่าว่ะ เอาเอาไปถ่ายรูปข้างหน้าก่อน นี่มันต้องกระโดดแน่คุณผู้ชม มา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  ถ่ายรูปข้างหน้าเลยลูกพี่ถ่ายรูปข้างหน้าเลย ฮ่าฮ่าฮ่า โอเคเดี๋ยวไปขนส่งแล้วกันนะครับ มานี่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 นี่ ฮ่าฮ่า มาแล้วมาเลยมาเลยมีไฟด้วยนะคุณผู้ชมนี่ไฟ เหมือนไฟฉายอารมณ์เหมือนไฟฉายอ่ะคุณผู้ชม เหมือนไฟฉายเลยนะครับ ชึบเอาละมา ฮ่า ผมขนส่งมอเตอร์ไซค์แค่คันเดียวไม่ไม่ใช่คันเดียวเลย เยอะเยอะอยู่หลายคันอยู่ นี่ครับอัดใส่ตู้คอนเทนเนอร์เลย ดี เอส แอล นะครับผม ดี เอช เอส แอล นะครับ นะครับผมขนส่ง ดี เอส แอล นะครับผมไปครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเอารถขึ้นกันเลย ไปไป เดี๋ยวเอารถขึ้นตู้คอนเทนเนอร์กันเลยแล้วกันนะครับเอาเข้าไปอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์เลยเพื่อที่จะจัดส่งนะครับ มา ดี เอส แอล ขนส่งรถไฟฟ้าครับเอ้ยไม่ใช่รถไฟฟ้านี่หว่า รถรถพลังงานเครื่องตัดหญ้านะครับ เอาเฮ้ยแล้วผมมาอยู่อะไรบนเนี่ย โอ้อะไรวะเนี่ยผมจะล็อกเนี่ย ไม่ใช่เอาแล้วผมจะปลดก็ปลดไม่ได้ ใครก็ได้ช่วยเอาออกที เปิดไปครับผมโอ้เวลาจะหมดแล้วคุณผู้ชม ไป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 ขนส่งนะขนส่ง ขนส่งตู้คอนเทนเนอร์นะเอ้ยคอนเทนเนอร์นะครับผม อ่าอันนี้มอไซค์ใหม่ครับ อ๋อนี่ไงมันมีสายมาอยู่ อ๋อ โอเค อ่ะ โอ้รถมันก็จอดไว้ ไม่ดับเครื่องเลยไม่ต้องดับหรอกเป็นเสน่ห์ดีนะผม อยู่ปัว ใจเย็นโอ้โหโอ้เดี๋ยวตายพี่เดี๋ยวตาย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาละมาสี่คันก็พอนะคุณผู้ชมเนาะ อ่ะ ใครอยากดูการขนส่ง อ่าใครอยากดูการส่งแบบอ่าการขนย้ายก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม เปิดไปครับลอยแล้วครับผมลอยแล้วเฮ้ยดูมอเตอร์ไซค์โยกเยกโยกเยกเลยคุณผู้ชม มอเตอร์ไซค์โยกเยกโยกเยกเลยอ่ะ อ่า วางลงนะครับให้มันตรงล็อกนะครับ โอเค อ่าเดี๋ยวผมไปต่อนะครับทีนี้นะครับ ปิดประตูแล้วนะครับ ไปครับคุณผู้ชมครับเอาละโอ้โหเราก็แถวนี้เราก็ได้ขนส่ง อ่าไอ้นี่แล้ว ดี เอส แอล แล้วมอไซค์ขนส่งมอไซค์ เอ้ยเป็นไรวะเนี่ยเอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้อ่ะอะไรวะเนี่ย เจอกันใหม่ครับคุณผู้ชมสำหรับวิดีโอนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ ไปแล้ว